มีสองสิ่งที่รัฐบาลพยายามผลักดันเต็มที่เดินหน้าเต็มที่เลย เรื่องที่หนึ่ง ที่บอกว่าทำไมค่าไฟมันแพงจัง ทำไมค่าไฟไม่ถูกตามที่หาเสียง ประกาศมาสิบเอ็ดเดือนบอก ถ้าเพื่อไทยได้บริหารประเทศ ค่าไฟถูกทันทีค่าน้ำมันถูกทันที วันนี้เศรษฐาทวีสินบอกว่าไอ้ที่ค่าไฟแพง เพราะมีความต้องการสูงเมื่อเขาไปดูกลายเป็นว่า สิ่งที่ไปใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดไม่ใช่ภาคครัวเรือนของพี่น้องประชาชน สิ่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดคือภาคอุตสาหกรรมที่เศรษฐาทวีสินพยายามผลักดันให้เมืองไทยเป็นเมืองอุตสาหกรรมอยู่แบบปัจจุบัน เขาเลยบอกว่าดังนั้นถ้าอยากให้ค่าไฟมันถูกลง คิดว่าควร ตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดขึ้นในเมืองไทยให้ได้ ประเทศญี่ปุ่นผลิตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เมื่อปีที่แล้ว น้ำหล่อเย็นที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ย ห้าจุดห้า แสนล้านตัน ที่ถูกเก็บไว้ ทะลักออกไปในทะเล ต่างประเทศเขาก็โวยวายว่าทำไมปล่อยให้น้ำแบบนี้ลงไปปนเปื้อนเพราะมันจะไปทำลาย คุณภาพชีวิตของทะเลล้างผลาญทรัพยากรของประเทศแถมมันมีสารปนเปื้อนใครก็ไม่กล้ากินอาหารทะเลใช่ไม่ใช่ ความหมายของผมอยู่ตรงนี้ นั่นแสดงว่าเขาตั้งใจพัฒนาพลังงาน ให้เป็นพลังงานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ พอเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มันก็จะรองรับสิ่งที่บอกมาว่าต้องให้เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปี ต้องปล่อยให้เช่าที่ดินต้องปล่อยให้มีการเช่าคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่หมอวรงค์บอกเพราะต้องรองรับคนจากต่างประเทศมาอยู่ในเมืองไทย นั่นแสดงทิศทางการพัฒนาประเทศเขาหวังคนจากต่างประเทศมากกว่าสร้างคนไทยให้เข้มแข็ง ถ้าหวังจากต่างประเทศโดยที่ปราศจากสร้างความเข้มแข็งให้คนไทย พี่น้องครับอนาคตมันจะเป็นยังไงอะ คนไทยไม่เข้มแข็งต่างชาติเอาเงินมาแล้วเขาเอาเงินออกใช่ไม่ใช่ พี่น้องเคยดูม้าไม้เมืองทรอยไหม เคยดูหนังม้าไม้เมืองทรอยไหม มันมีไปดึงม้าไม้เข้ามาในเมืองของตัวเอง แล้วในม้าไม้เนี่ยมันก็มีนักรบแฝงตัวอยู่ในม้า กลายเป็นว่า ของที่ เขาโบนัสมาเป็นม้าไม้ขนาดใหญ่ดึงเข้ามาในเมืองของตัวเองนึกว่าตัวเองชนะ พอดึงเข้ามาไอ้ประชากรแฝงที่อยู่ในม้านั้นกลายเป็นนักรบเปิดม้าออกมาฆ่าฟันคนในเมืองหมดเลย ความหมายเดียวกัน ถ้าเราพัฒนาอุตสาหกรรมแบบไม่ดูพื้นฐานของพี่น้องประชาชนโดยไม่ดูพื้นฐานสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย คุณก็เท่ากับม้าไม้เมืองทรอย ที่คุณไปเชิญต่างชาติมาเอาคนเข้ามา แล้วคนนั้นน่ะไม่ใช่คนที่ เป็นคนของประเทศไทยจำเหตุการณ์ที่ ระยองได้ไหม โรงงานระยองระเบิดตุ้ม มีชาวพม่าเสียชีวิตขออภัยมีชาวต่างชาติก็แล้วกันเสียชีวิต คนกลุ่มนี้กันไม่ให้คนไทยเข้า ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงผ่านมาสามสิบนาทีเขาระดมคนของเขาได้เป็นหนึ่งพันคน ตำรวจก็เข้าไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไม่ได้ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงระดมได้ สามพัน คน กลายเป็นปิดเมืองไปเลย ปิดโรงงานเพราะคนของเขาปิดโรงงานเพื่อดูแลคนของเขาความหมายเดียวกันพี่น้องครับนี่คือลักษณะของม้าไม้เมืองทรอย คือเราไปเอาคนเข้ามาภาคแรงงานเข้ามาเพราะถ้าเมืองพัฒนาในระบบอุตสาหกรรมภาคแรงงานมีความสำคัญมากแล้วคนไทยไม่ทำแล้วเนี่ยตอนนี้ คนไทยไม่ทำภาคแรงงานต้องไปเชิญคนต่างชาติมาเป็นภาคแรงงานซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแรงงานเกษตรแรงงานอุตสาหกรรมรวมทั้งแรงงานประมง พอเข้ามาเป็นอะไร คนไทยก็ขาดความเข้มแข็งในอาชีพของตัวเอง ผมเลยบอกว่านี่ถ้ามองแบบภาพรวมที่เขาบอกนิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อพัฒนาภาคอุตสาหกรรมโดยทิ้งภาคเกษตรของพี่น้องประชาชนโดยทิ้งปัจจัยที่สำคัญที่สุดคืออาหารการกินของประชาชนชาวไทยคุณก็ไม่ต่างจากคุณเผาประเทศไทยดีๆนี่เอง เช่าที่ดินเก้าสิบเก้าปีเปิดสัญญาให้เช่า ห้องเช่าขายบ้านได้ขายคอนโดได้แล้วความหมายก็คือว่า แล้วใครที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ มันก็ผลประโยชน์ทับซ้อนใช่ไม่ใช่ ก็เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายคอนโดร่ำรวยจากขายบ้านขายคอนโดรวมทั้งร่ำรวยจากเก็บเงินยี่สิบบาทชาวบ้านที่ไปสร้างสะพานข้ามคลองนั่นน่ะ พอร่ำรวยมามาเป็นนายกมาประกาศนโยบายให้ต่างชาติเช่าที่คอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินมันจะหมุนไปที่ใคร มันก็ไม่ต่างจากผลประโยชน์ทับซ้อนดีๆนั่นเอง ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือทิศทางการพัฒนาประเทศ วันนี้เขาทิศทางพัฒนาประเทศค่อนข้างชัดว่าจะเดินทางไปอุตสาหกรรมขนาดใหญ่การสร้างโรงไฟฟ้า สร้างพลังงานไฟฟ้าเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมเนี่ย มีคำถามมากมาย เพราะอะไร เพราะเมื่อคุณพัฒนาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยลืมฐานของพี่น้องประชาชนออกนโยบายให้เช่าที่ดินได้เก้าสิบเก้าปี พวกเราพูดมาตลอดว่า ปัจจัยการผลิตข้าวอาหารเนี่ยสำคัญมากที่สุด เกิดสงครามมาเนี่ย คุณไม่สามารถเอาโรงงานไปสู้รบได้ใช่ไม่ใช่ เกิดโรคระบาดมาคุณไม่สามารถกินเศษเหล็กได้ใช่ไม่ใช่ เอาโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็น แค่วันเดียวหนึ่งคืนสองคืนปิดเมืองสี่ทุ่มไม่มีอาหารการกินคนไทยเกือบอยู่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่โดยเฉพาะกรุงเทพ ดังนั้นนี่คุณประกาศเป็นครัวโลก ประกาศว่าไทยเป็นครัวโลกส่งอาหารทั่วโลกแต่ถามจริงๆเหอะครัวโลกนี่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมไหม คุณกลับยึดโอกาสของพี่น้องประชาชนไปให้ต่างชาติไง ยึดโอกาสก็คือให้เขาเช่ารวมทั้งทำลายวิชาชีพเขาด้วย คนที่จนที่สุดในประเทศตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แปลกไหม มันกลายเป็นว่าเหตุการณ์มันกลับกันทั้งที่เชียงใหม่เป็นเมืองเอกที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆแต่กลายเป็นว่าคนเชียงใหม่จนมากที่สุดในประเทศเพราะคนเชียงใหม่ไม่มีปัจจัยการผลิตแบบที่ดิน ก็มีคนต่างชาติต่างประเทศทั้งนั้น นี่คือวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเรามองว่า ทิศทางการพัฒนาประเทศจะมุ่งหวังแค่พัฒนาระบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รัฐบาลอาจอยู่รอด ประเทศมีเงินรอดแต่ประชาชนอยู่ไม่รอดแน่นอน เรื่องที่สองที่เศรษฐาทวีสินพูด ในรายการก็คือ เรามีเงินอยู่ส่วนหนึ่ง หลายล้านล้านบาทที่อยู่ใต้ดิน เราควรเอาขึ้นมาบนดินเพื่อเอาเงินส่วนนี้มาบริหารประเทศเงินส่วนนี้ก็คือ เงินแหล่งคาสิโนการพนัน เราควรเร่งเปิดคาสิโนเพื่อเอาเงินมาบริหารประเทศผมก็เลยคิดเชื่อมต่อสมมติมีที่อยู่ให้เขาเช่าเก้าสิบเก้าปีได้เงินมาถูกรัฐหลอกไปเล่นการพนันอีกเสียเงินเสียทั้งที่เสียทั้งเงินทันที วันศุกร์พูดว่าต้องสนับสนุนคาสิโนถูกกฎหมายวันเสาร์มาพูดผมได้สั่งตำรวจให้ปราบปรามเว็บพนันเถื่อนอย่างเต็มที่เอ้า ทำไมมันพูดสวนกันวะ คนคนเดียวกันทำไมมันพูดแบบ วันศุกร์บอกต้องสร้างคาสิโนถูกกฎหมายเอาเงินใต้ดินขึ้นมาให้ได้ วันเสาร์บอกผมให้ตำรวจปราบแหล่งเว็บพนันเว็บพนันเถื่อนฟุตบอลเถื่อนไอ้ที่บอลยูโรที่เตะกันอยู่นี่ให้ตำรวจปราบเต็มที่ แต่ไอ้ตำรวจสองท่านที่มีข่าวเรื่องเว็บพนันทำไมไม่ยึดทรัพย์สักทีวะเนี่ย ไอ้นี่มีคนคิดแทนนะผมไม่ได้คิดนะ <laughs> มันเริ่มจะเข้าอีหลอบเดิมว่าทิศทางการพัฒนาประเทศมันกลายว่าจะ ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ โตเฉพาะหัว โตเฉพาะส่วนที่เป็นนักธุรกิจระดับนำเท่านั้น มันจะเกิดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่มหาศาลเพิ่มมากขึ้นคนจะไม่มีปัจจัยการผลิตไม่มีที่มากขึ้นไม่มีบ้านมากขึ้นใช่ไหม